พออายุเข้าสู่เลข ห้า หลายคนเริ่มได้ยินหมอบอกว่า น้ำตาลสูงนะ ระวังเป็นเบาหวาน แล้วก็เริ่มกังวล จริงๆ แล้วโรคเบาหวานถือว่าเป็นโรคยอดฮิตของคนวัยนี้เลยครับ เพราะร่างกายเราเผาผลาญอาหารช้าลง ใช้น้ำตาลได้ไม่ดีเหมือนตอนหนุ่มสาว บางคนก็เริ่มมีพุง ความดันก็สูงขึ้น น้ำหนักก็เกิน พอรวมกันแล้ว โอกาสเป็นเบาหวานก็เพิ่มขึ้นเยอะ เบาหวานไม่ได้เป็นแล้วหาย แต่เป็นแล้วต้องดูแลกันไปตลอด สิ่งที่น่ากลัวจริงๆ ไม่ใช่แค่ตัวเบาหวานนะครับ แต่เป็นโรคแทรกซ้อนที่ตามมา อย่างเช่น ตาบอดได้ ไตเสื่อม หัวใจวาย หรือแผลหายยากจนต้องตัดขา แต่เราสามารถป้องกันหรือลดความเสี่ยงได้ ถ้าเริ่มดูแลตัวเองตั้งแต่วันนี้ วิธีง่ายที่สุดเลยคือการปรับอาหารครับ ของหวานจัด ข้าวขาว ขนมปังขาว น้ำอัดลม ขนมเค้ก หรือแม้แต่น้ำผลไม้หวานๆ พวกนี้ทำให้น้ำตาลพุ่งขึ้นเร็วมาก ถ้ากินบ่อยๆ น้ำตาลในเลือดก็จะคุมยาก คำแนะนำก็คือ ลดของหวานลง เปลี่ยนข้าวขาวเป็นข้าวกล้องหรือไรซ์เบอร์รี่ เลือกกินผลไม้ที่ไม่หวานจัด อย่างฝรั่ง แอปเปิลเขียว ชมพู่ หรือเบอร์รี่ ผักก็อย่าให้ขาด เพราะไฟเบอร์ในผักจะช่วยชะลอการดูดซึมน้ำตาล ทำให้ร่างกายเราคุมน้ำตาลได้ดีขึ้น นอกจากอาหารแล้ว การขยับตัวก็สำคัญมากๆ ถ้าเราอายุ ห้าสิบ แล้วไม่ค่อยออกกำลังกาย กล้ามเนื้อจะใช้พลังงานน้อย น้ำตาลที่กินเข้าไปก็จะล้นในเลือด ลองเริ่มง่ายๆ แค่เดินเร็ววันละ สามสิบ นาที ทำต่อเนื่องทุกวัน หรือถ้าใครชอบรำไตเก๊ก โยคะ หรือว่ายน้ำ ก็เลือกแบบที่เหมาะกับร่างกายตัวเองได้เลย การออกกำลังกายจะช่วยให้ร่างกายเผาผลาญดีขึ้น น้ำหนักลดลง และยังช่วยให้ระดับน้ำตาลอยู่ในเกณฑ์ปลอดภัย การนอนก็สำคัญเหมือนกันครับ หลายคนคิดว่าไม่เกี่ยว แต่จริงๆ การนอนหลับไม่พอ จะทำให้ฮอร์โมนในร่างกายรวน ร่างกายจะอยากกินหวาน กินจุบจิบ และทำให้น้ำตาลพุ่งได้ง่าย ควรนอนให้พออย่างน้อยคืนละ เจ็ด ชั่วโมง สุดท้ายคือเรื่องการตรวจสุขภาพ อย่ารอจนมีอาการแล้วค่อยไปหาหมอ เพราะเบาหวานช่วงแรกๆ มักไม่ค่อยมีอาการอะไรเลย กว่าจะรู้ตัวก็อาจสายเกินแก้ ควรตรวจเลือดหาน้ำตาลปีละครั้ง โดยเฉพาะคนที่มีพุง ความดันสูง หรือมีญาติพี่น้องเป็นเบาหวาน และถ้าใครที่ตรวจแล้วพบว่าเป็นจริงๆ ก็ไม่ต้องตกใจนะครับ ทุกวันนี้มียาและวิธีดูแลมากมาย ถ้าเราทำตามหมอสั่ง ปรับอาหาร ขยับร่างกาย และควบคุมได้ตั้งแต่เนิ่นๆ เราก็สามารถอยู่กับเบาหวานได้อย่างปกติ และมีคุณภาพชีวิตที่ดี ดังนั้นอย่ารอให้ถึงวันที่หมอบอกว่า คุณเป็นเบาหวานแล้ว แต่ให้เริ่มดูแลตัวเองตั้งแต่วันนี้ ลดหวาน ขยับตัว กินผักผลไม้ นอนหลับให้พอ แค่นี้ก็ถือว่าเป็นการลงทุนสุขภาพที่คุ้มค่าที่สุดในวัย ห้าสิบ ขึ้นไปครับ และมีอีกโรคที่หลายคนไปตรวจสุขภาพแล้ว หมอมักจะบอกว่า ความดันสูงนะ ต้องระวังหน่อย ซึ่งนี่เป็นเรื่องที่เจอบ่อยมาก เพราะความดันโลหิตสูง ถือเป็นโรคเงียบที่น่ากลัวที่สุดโรคหนึ่งครับ มันไม่ได้มีอาการชัดเจน ไม่ปวด ไม่เจ็บ แต่ถ้าปล่อยไว้นานๆ ความดันที่สูงกว่าปกติ จะไปทำร้ายหลอดเลือด และอวัยวะต่างๆ โดยที่เราไม่รู้ตัว สิ่งที่อันตรายคือ ความดันสูงสามารถทำให้หลอดเลือดสมองแตก จนกลายเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตได้ ทำให้หัวใจทำงานหนักจนวาย หรือทำให้ไตเสื่อมจนต้องล้างไต บางครั้งก็เกิดขึ้นเฉียบพลัน ไม่มีสัญญาณเตือนเลย เพราะฉะนั้นแม้ไม่มีอาการก็ไม่ควรละเลยเด็ดขาดครับ สาเหตุที่ทำให้ความดันสูงขึ้นมีหลายอย่างครับ ทั้งอายุที่มากขึ้น หลอดเลือดแข็งตัวตามวัย การกินอาหารเค็มจัด น้ำหนักเกิน ไม่ค่อยออกกำลังกาย ความเครียดสะสม รวมถึงการดื่มแอลกอฮอล์และสูบบุหรี่ด้วย ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นสิ่งที่เราเจอกันบ่อยในชีวิตประจำวัน วิธีป้องกันเริ่มได้ง่ายๆจากอาหารเลยครับ อาหารไทยเรานี่แหละ แอบเค็มโดยที่เราไม่รู้ตัว ไม่ว่าจะเป็นน้ำปลา ซีอิ๊ว น้ำพริก ปลาร้า แหนม กุนเชียง อาหารแปรรูปพวกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ไส้กรอก หรือแม้แต่น้ำจิ้มต่างๆ ที่กินกับส้มตำ หมูกระทะ ทั้งหมดนี้โซเดียมสูงมาก ถ้ากินทุกวัน ความดันจะค่อยๆสูงขึ้นโดยไม่รู้ตัว ทางออกก็คือควรลดเค็ม เลือกกินอาหารสดๆ ปรุงเองให้จืดลง ใช้สมุนไพรหรือมะนาวแทนการปรุงเค็ม และควรกินผักผลไม้ให้มากขึ้น เพราะโพแทสเซียมในผักผลไม้จะช่วยดึงโซเดียมส่วนเกินออกจากร่างกาย ทำให้ความดันสมดุลขึ้น เรื่องต่อมาคือการออกกำลังกายครับ ถ้าเรานั่งนั่งนอนนอนทั้งวัน หัวใจก็จะอ่อนแรง หลอดเลือดไม่ยืดหยุ่น ความดันก็สูงขึ้น ลองเดินเร็ววันละ สามสิบ นาที ปั่นจักรยานเบาๆ หรือถ้าใครชอบรำวง เต้นแอโรบิก โยคะ หรือว่ายน้ำก็ได้เหมือนกัน ทำให้สม่ำเสมอ ความดันจะค่อยๆ ลดลงได้เอง โดยไม่ต้องพึ่งยาเยอะ อีกอย่างที่ช่วยได้คือการควบคุมน้ำหนักครับ คนที่มีพุงใหญ่ ไขมันสะสมเยอะ หัวใจต้องสูบฉีดแรงกว่าปกติ ความดันก็เลยสูงขึ้น ถ้าลดน้ำหนักลงได้แม้เพียงเล็กน้อย ความดันก็ลดลงตามไปด้วย และสิ่งที่มักมองข้ามคือการพักผ่อน หลายคนทำงานเครียด พอเครียดก็หงุดหงิด นอนไม่หลับ ยิ่งนอนน้อย ความดันก็ยิ่งสูงขึ้น ต้องให้ความสำคัญกับการนอน เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงต่อคืน และหาวิธีผ่อนคลาย เช่น ฟังเพลงเบาๆ ทำสมาธิ หรือเดินเล่นในสวน สิ่งสำคัญที่สุดคือการตรวจวัดความดันเป็นประจำครับ ไม่ต้องรอไปโรงพยาบาลก็ได้ เดี๋ยวนี้เครื่องวัดความดันอัตโนมัติราคาไม่แพง ลองซื้อไว้ที่บ้าน วัดเช้าเย็นอาทิตย์ละหลายครั้ง เราจะได้รู้ทันว่าความดันของเราอยู่ในระดับไหน ถ้าสูงเกินไปก็รีบปรับตัว หรือไปปรึกษาหมอก่อนจะเกิดอันตราย และถ้าตรวจแล้วพบว่าเป็นจริง ๆ ก็ไม่ต้องกังวล ทุกวันนี้มียาที่ช่วยคุมความดันได้หลายแบบ แต่จำไว้ว่า ยาไม่ได้ช่วยถาวร ถ้าเราไม่เปลี่ยนพฤติกรรม การกิน การนอน การออกกำลังกาย ก็ยังคงเป็นหัวใจสำคัญครับ สรุปก็คือ ความดันโลหิตสูงเป็นโรคเงียบที่อันตราย แต่เราคุมมันได้ถ้าใส่ใจในชีวิตประจำวัน ลดเค็ม กินผักผลไม้ ขยับตัว พักผ่อนให้พอ และตรวจวัดความดันเป็นประจำ เริ่มวันนี้ดีกว่าไปรู้ตัวตอนสายเกินไปครับ
Formal และมีอีกโรคที่พอเข้าสู่วัย ห้าสิบ ขึ้นไป หลายคนเริ่มได้ยินหมอบอกว่าไขมันในเลือดสูงนะ ต้องระวังให้ดี โรคนี้ก็เหมือนความดันครับ เป็นโรคเงียบ ไม่มีอาการเจ็บป่วยให้เห็นชัดๆ แต่แอบสะสมความอันตรายไว้ข้างในร่างกาย ไขมันในเลือดสูงหมายถึง ร่างกายเรามีไขมันส่วนเกิน โดยเฉพาะพวกคอเลสเตอรอลและไตรกลีเซอไรด์เกินความจำเป็น ถ้ามีมากไป มันจะไปสะสมที่ผนังหลอดเลือด ทำให้หลอดเลือดแข็งและตีบแคบ เลือดไหลเวียนไม่สะดวก พอหลอดเลือดหัวใจตีบก็เสี่ยงหัวใจวาย พอหลอดเลือดสมองตีบหรือแตก ก็เสี่ยงอัมพฤกษ์อัมพาตได้เลย สิ่งที่น่ากลัวคือ เราไม่รู้ตัวหรอกครับว่ามีไขมันสูง เพราะไม่มีอาการอะไรเลย บางคนแข็งแรงดี แต่พอตรวจเลือดถึงจะรู้ หรือบางคนเพิ่งรู้ตอนเกิดอาการหนักไปแล้ว สาเหตุหลักๆ ก็มาจากอาหารที่เรากินนี่แหละครับ อาหารมันจัด ทอดบ่อยๆ เนื้อสัตว์ติดมัน หนังไก่ หนังหมู อาหารฟาสต์ฟู้ด พิซซ่า เบอร์เกอร์ รวมถึงขนมหวาน น้ำอัดลม และเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลสูง พวกนี้กินบ่อยๆ ไขมันในเลือดก็จะค่อยๆ สะสมเพิ่มขึ้น โดยที่เราไม่รู้ตัว อีกสาเหตุคือ การขาดการออกกำลังกายครับ ถ้าเราเอาแต่นั่งหรือนอน ร่างกายก็จะเผาผลาญพลังงานน้อย ไขมันก็เลยสะสมง่ายขึ้น คนที่มีน้ำหนักเกิน หรือมีพุงก็จะเสี่ยงเป็นพิเศษ แล้วเราจะป้องกันยังไงได้บ้าง เริ่มที่อาหารก่อนเลยครับ กินผักผลไม้ให้มากขึ้น เลือกเนื้อสัตว์ไม่ติดมัน เช่น ปลา หรืออกไก่ ลดอาหารทอดมันๆ หันมาใช้วิธีต้ม นึ่ง ย่างแทน พวกขนมหวาน น้ำอัดลม กาแฟใส่น้ำตาลเยอะๆ ก็ลดลง เลือกกินธัญพืชไม่ขัดสี อย่างข้าวกล้อง ข้าวโอ๊ต หรือถั่วต่างๆ แทน จะช่วยลดไขมันในเลือดได้จริง การออกกำลังกายก็สำคัญมากครับ ถ้าเดินเร็ววันละ สามสิบ นาที ว่ายน้ำหรือปั่นจักรยานอย่างสม่ำเสมอ ร่างกายจะเผาผลาญไขมันได้ดีขึ้น ไขมันดีเพิ่ม ไขมันเลวลดลง ทำให้หลอดเลือดแข็งแรงขึ้น ถ้าใครมีน้ำหนักเกิน การลดน้ำหนักก็จะช่วยได้เยอะเลยครับ แค่ลดลงไม่กี่กิโล ไขมันในเลือดก็ลดตามไปด้วย อย่าลืมการพักผ่อนให้เพียงพอด้วยนะครับ การนอนดึกบ่อยๆ เครียดบ่อยๆ ฮอร์โมนในร่างกายจะเสียสมดุล ทำให้ร่างกายเผาผลาญไม่ดี ไขมันก็จะยิ่งสะสมมากขึ้น และที่สำคัญที่สุดคือ ต้องตรวจสุขภาพประจำปี ตรวจเลือดดูระดับไขมัน เพราะถึงเราจะไม่มีอาการ แต่การตรวจจะทำให้เรารู้ทันก่อนที่จะสายเกินไป ถ้าตรวจแล้วพบว่าไขมันสูงจริง ๆ หมอก็อาจจะให้ยาลดไขมัน แต่จำไว้ครับว่ายาไม่ใช่คำตอบทั้งหมด ถ้าไม่ปรับอาหาร ไม่ออกกำลังกาย ต่อให้กินยาก็ยังเสี่ยงอยู่ดี เพราะฉะนั้นหัวใจของการดูแลคือการเปลี่ยนพฤติกรรมชีวิตนั่นเอง สรุปคือ ไขมันในเลือดสูง เป็นภัยเงียบที่ไม่แสดงอาการ แต่สามารถนำไปสู่อันตรายร้ายแรงได้ ถ้าเราอยากให้หัวใจและหลอดเลือดแข็งแรง ก็ต้องเริ่มใส่ใจอาหาร ลดมัน ลดหวาน กินผักผลไม้ทุกวัน และตรวจเลือดเป็นประจำครับ ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมดูแลสุขภาพ และแชร์ให้เพื่อนๆที่คุณรักได้ฟังกันด้วยนะครับ